ไหนไหนไหน ปลาซิวปลาซิวปลาซิวอ้าว เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเลย วันไหนว่างจะมาซ่อนมาซ่อน ว่าให้หลายอีเลีย สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาว เห็นไหมเป็นกลุ่มๆเลย จริงๆเป็นกลุ่มๆเลย เห็นไหมเป็นกลุ่มๆเลยเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆเลย วาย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 ตายหลายแท้ เป็นหอดบานเด้ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ แบ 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 ไปใส่แล้วล่ะโอ้ยผู้ใดเบิ่งเบิ่งผู้ใด โอ้ยหลายคัก เห็นบ่ น้ำขุ่นๆน่ะ ตอนเย็นๆมันจะออกมาจาก
วักใหญ่ๆ
เออ แล้วปลามันก็จะวิ่งแถวๆนี้น่ะตอนเย็นๆ ตอนเย็นพี่จะมาแล้วจะเห็นอยู่ แบ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงธรรมชาติ ปลาอะไร ใส่ใส่ โอ้ย เอามองมาดักแล้วก็กันไว้เนาะ เอาเอาบางน้อยๆมากันไว้แล้วก็มา อืมตะข่ายนั่นล่ะ โอ้ยจะได้เห็ดปลาแดกตัวนี้ ฮัลโหล แบ
น้ำใสคือปลา
ใช่
เป็นแพเลยนู่นน่ะ
ก็บอกว่ามันหลาย ตอนเย็นพี่เดินมาเล่นนะโห น้ำใสเนาะ ทำไมไม่เขาตัดเขาไม่ตัดหญ้าเลยช่วงเนี้ย
เขาเอางบไปให้แฟคทอรี่หมด
เอา งดให้พวกประเทศที่สามเหรอ มีสงครามมาเหรอ ทุ่งกว้าง ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มี ไถดำ นี่ก็ซี่แท้ๆซี่แล้วก็เหลียวบ่เห็น
อยู่ในนั้นแน่ น่ะเห็นไหมนั่นน่ะนู่นน่ะ มันเป็นแพ
โอ้หลายแท้
นั่นไงมันเป็นแพ
เออ กุ้งก็มีเด้ ยามแลงน่ะ
กุ้งหอยมันก็มีเนาะ
เขาบ่กินเนาะมันก็อุดมสมบูรณ์นั่นล่ะถ้าเป็นเมืองไทยสิสมสิเหลือ
หอยใหญ่
หอยอะไรหอยเชอรี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้นแหน
อะไรอีกไม่ได้
แหนกับเท้าเห็นบ่เท้าน่ะ
ลึกๆกันนะ
เออเท้า
โอ้ต้องไปดูตรงที่ลึก
เออจะมี
โอ้กบ ที่สับ
เท้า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  เท้ายุโรป
เอามาหาอะไร เอ๊ะตรงไหนที่เรานั่งกินกาแฟกัน
นู่นข้างหน้า
A fish.
บ้านหลังข้างหน้า หลังสวยๆจะมองเห็นหลังสวยๆ